To
Walk.
Walk.
Elephant บอกว่าไง ชอบไหม
ไม่ชอบ
เพราะเขาตอบ no ใช่ไหมคะ No ไม่ชอบ No I like ฉันชอบอะไร
เดิน
Yes, walk แปลว่า
เดิน
Good. โอเค I like to walk. ไม่มีใครชอบจำเลยอ่ะ ไม่มีใครชอบจำเลยอ่ะ Kangaroo เริ่มหน่อยแล้วเนี่ย Kangaroo ไปถามใครคะ ไปถามใครคะคนเนี้ย Who is this?
Frog.
Frog. Very good. ถามว่าอะไร ถามคำถามเดิมเลย Do
Do
do you
Do you jump?
Do you like to jump?
Do you like to jump?
เขาไปถามเจ้า frog ว่าชอบอะไร
ชอบกระโดดไหม
เธอชอบกระโดดไหม เจ้า frog คราวนี้เจ้า frog ตอบว่าอะไร
Yes.
Yes, very good. I like to
I like to jump.
Good job. ใช่ ฉันชอบ
กระโดด
ฉันชอบกระโดด ว้าว เจอละ เจอเพื่อนที่ชอบกระโดดเหมือนกันละนะคะ เขาก็เลยบอกว่า We like to jump, jump, jump.
We
We like to
like to jump, jump, jump.
โอเค we แปลว่าพวกเราสองคนมีมากกว่าหนึ่งคนนะคะ we อ่ะ we เนี่ย ก็กลายเป็นสองตัวเนี้ย ชอบอะไร
กระโดด
กระโดด กระโดด กระโดดเลยใช่ไหมคะ โอเค Do you like to jump ปื้ม Really? Really? Then you have to say yes.
Yes.
I like to jump.
I like to jump.
Really? <laughs> Do you like to fly? No? Yes or no?
Yes.
เอ้า Yes แปลว่าชอบสิ Yes or no? Do you like to fly?
Yes.
Yes, you like it? ชอบบินเหรอ เอ้า เอ้า
Yes.
How I ask you พี่เมย์ถามเนี่ย Do you like to fly? หนูชอบบินหรือเปล่า Yes or no?
No.
No, I don't like to fly. แต่หนูชอบอะไร
ชอบว่ายน้ำ
I like to
I like to
To like
ประเทศอะไรครับ
Oh, that's Thailand. <laughs> Okay นะ I like to swim.
I like to swim.
Swim แปลว่าว่ายน้ำใช่ไหมคะ Do you like to swim? อ้าวตอบว่าไงอ่ะ ภาษาอังกฤษสิตอบว่าไง Do you like to swim?
Yes.
Yes, I like.
I like to swim.
Very good. เนี่ยตอบได้แล้ว I like to swim. Give me five. โอเค.